ค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆที่รักต้นไม้และกำลังหา ปลูกต้นไม้ประดับบ้านประดับสวนนะคะก็ พอดีตอนนี้มีต้นยางอินเดียสายพันธุ์ ใบด่างด่างจะเป็นด่างเหลืองอย่างนี้นะคะ ค่ะและนี้ด่างชมพูค่ะยางอินเดียเกิดอยู่ในประเทศอินเดียนะคะแล้วก็ เป็นพืชที่อยู่ในเขตร้อนนะคะปัจจุบันก็ได้แพร่หลายเข้ามาอยู่ในประเทศไทย นะคะเป็นไม้ประดับตกแต่งบ้านที่สำคัญคือเป็นไม้ฟอกอากาศด้วยนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูการขยายพันธุ์กันนะคะค่ะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูก่อนนะคะไม้ใบด่างค่ะ ด่างก็สวยนะอันนี้คือพื้นปัจจุบันของเขาจะเป็นสีแบบนี้นะคะนี่คือยางอินเดียดำนะคะ ยางดำอินเดียค่ะแล้วก็อันนี้ ค่ะก็จะเป็นสี นี่นะคะ ใบออกเป็นใบเดี่ยวเวียนเรียงสลับนะคะลำต้นจะเป็นสีน้ำตาลแบบนี้นะคะค่ะวิธีเลี้ยงง่ายคือไม่ต้องรดน้ำมากไม่ต้องรดน้ำที่ต้นเขา2 สัปดาห์เราค่อยรดทิ้งก็ได้ให้น้ำไปตรงข้างๆตรงนี้นะคะ ดินเป็นดินร่วนแล้วก็ผสมกาบมะพร้าวนะคะ ค่ะเพื่อนๆก็จะดูว่ายอดที่เขากำลังจะแตกก็สร้างความสวยงามค่ะก็ถ้าใครอยากได้ไซส์เล็กก็ติดต่อผ่าน ID เข้ามานะคะเดี๋ยวจะใส่เบอร์ไว้ให้ค่ะ อันนี้เวลาสูงใหญ่ก็จะสวยงามฟอร์มใบใหญ่มากค่ะก้านใบจะเป็นสีแบบนี้นะคะค่ะ ยางอินเดียยางที่เขาทำยางลบกันนะคะยาง เนี่ย ค่ะเห็นไหมคะสวยงามมากค่ะใบเป็นเงามันวับเลยค่ะใบใหญ่ เป็นฟอร์มที่สวยนะคะเลี้ยงในบ้านเลี้ยงดีๆไม่ต้องน้ำเยอะนะคะ อันนี้จะเป็นออกชมพูนะคะถ้าเพื่อนๆอยากได้อันนี้ต้นเล็กของเขานะคะต้นเล็กราคาก็จะเบาลงหน่อยค่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีที่ขยายพันธุ์เอาไว้นะคะ ขยายพันธุ์ก็แสนง่ายแต่ ค่ะ อันนี้อีกต้นหนึ่งนะคะ อันนี้ใบเขามีปัญหาหน่อยกำลังรักษาอยู่ค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะยางอินเดียค่ะ ค่ะส่วนใบนี้เป็นใบที่เราทดลองมานะคะ ในการปักเดี๋ยววันนี้เรามาขยายพันธุ์กันค่ะก็อันนี้ได้ประมาณ2 เดือนแล้วนะคะเพื่อนๆขึ้นมาแล้วค่ะเดี๋ยวจะให้ดูนะคะของเราไม่ได้แช่น้ำนะของเราฝังด้วยดินแต่ก็จะให้ดูรากของเขาเลยค่ะ เห็นไหมคะยางอินเดียค่ะ เดี๋ยวมาดูที่สว่าง ค่ะนี่คือการขยายพันธุ์โดยการปักลงดินนะคะก็ถ้าใครมียางอยู่ไม่อยากหาซื้อมามากแต่จะบอกว่าน้ำแฉะมากไม่ได้นะคะแค่ดินหมาดๆเท่านั้นเองการเจริญเติบโตเขาก็จะ แตกรากได้ดีนะคะนี่คือรากของเขาทรงใบเหมือนเดิมเลยค่ะใบไม่มีปัญหาอะไรเลยค่ะค่ะ ลักษณะใบของเขาหลังใบจะเป็นเส้นกระดูกนูนขึ้นมาออกเป็นสีส้มๆแบบนี้นะคะ ส้มๆอมแดงน้อยๆใบสวยงามค่ะ ค่ะ ก็เดี๋ยวเราเตรียมดินไว้นะคะดินผสมกาบมะพร้าวนะคะ ค่ะแล้วก็เป็นดินร่วนค่ะ เอาละค่ะ เพื่อนๆเห็นรากกันแล้วเนาะเนี่ยการขยายพันธุ์โดยดินก็ work พอสมควรค่ะเราเคยแช่น้ำแล้วแต่ว่าบางทีไม่อยู่บ้านแล้วน้ำแห้งอะไรประมาณเนี้ย ค่ะก็เลยเปลี่ยนเป็นวิธีในการปักชำลงดินเท่าดินหมาดๆไม่มีปัญหาค่ะ ชอบแดดแสงแดดอ่อนๆแดดรำไรนะคะยางอินเดียถ้าแตกตากแดดจัดขอบใบจะไหม้นะคะเดี๋ยวให้ดูต้นใหญ่ของที่บ้านค่ะ อันนี้เป็นต้นสูงนะคะสูง2 เมตรละ ค่ะอันนี้ต้นสูงของเขา ก็เราจะริบใบมาขยายพันธุ์เรื่อยๆค่ะอันต้นนี้เราไม่ได้ขายนะคะ ค่ะเดี๋ยวไปดูอีกต้นหนึ่งนะคะตอที่ตัดไป <coughs> ค่ะก็จะให้เพื่อนๆดูว่าวิธีขยายพันธุ์ของเราก็เพื่อนๆก็เด็ดใบแก่ด้านล่างนะคะออกแบบนี้นะคะแล้วก็เอานิ้วจิ้มแบบนี้ก็ได้ค่ะไปอาศัยโคนต้นไม้อื่นก็ได้เนี่ย ปักไปแค่นี้เองค่ะวิธีขยายพันธุ์นะคะ ไม่ยากเลยหาใบแก่ๆนะคะ ก็ใบเป็นใบเดี่ยวเวียนเรียงสลับนะคะแต่ไม่ได้ตีคู่นะคะออกเป็นชั้นๆแบบนี้ค่ะหลังใบจะเป็นสีแบบนี้เลยนะคะสีออกชมพูสวยงามงดงามมากค่ะฟอร์มใบใหญ่นะคะ ใหญ่เท่าฝ่ามือละค่ะ ก็อันนี้เลี้ยงนานแล้วนะคะ ก็ถ้าใครสนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะคะเดี๋ยวจะใส่เบอร์โทรไว้ให้อันนี้คือหลังใบของเขานะคะปัจจุบัน ยางอินเดียเนี่ยปัจจุบันแพร่หลายอยู่ในประเทศไทยเยอะมากและกำลังเป็นที่ต้องการสูงมากนะคะเพราะเดือนเดือนแล้วลูกค้าจะสั่งเยอะมากกับยางอินเดียวันนี้คือเราเปิดจำหน่ายนะคะในไซส์ขนาดนี้นะคะก็คือสามารถจัดส่งได้แข็งแรงแล้วค่ะ เนี่ยนะคะถ้าเพื่อนๆอยากได้อันนี้จะเป็นเหมือนสองสีเลยอยู่ในต้นเดียวกันนะคะมันก็จะแตกต่างลักษณะของเขาออกไปเองนะคะการด่างค่ะอันนี้ดำนะคะดำเหลือ4ต้นค่ะอันนี้ก็รอต้นงอกมานะคะจากใบที่เบื้องต้นที่ปลูกไว้จนออกรากเพื่อนๆจะเห็นว่าทรงใบสวยงดงามมากก็เป็นที่แน่นอนว่าสายพันธุ์นี้เป็นไม้ปรับอากาศนะคะเหมือนแบบว่าทำให้โอโซนในบ้านอ่ะ สดชื่นขึ้นนะคะแล้วก็กลิ่นอับในบ้านก็ไม่มีด้วยเป็นไม้ฟอกอากาศอย่างดีเลยไม่แนะนำให้ตากแดดนะคะนี่เพื่อนๆจะเห็นว่าอันนี้คือเราตัดปักชำไว้เขาจะออกแบบนี้ เห็นไหมคะอันนี้คือตอเก่านะคะแล้วเขาก็จะแตกแยกออกไปเงี้ยเพราะฉะนั้นเวลาใครมีต้นสูงอ่ะมีปัญหาคือ ยางอินเดียสูงมากทำไงตัดเลยค่ะตัดแล้วเดี๋ยวเขาก็จะแตกแบบนี้ค่ะปักออกมานะคะ ก็ยางอินเดียเกิดอยู่ในภูมิประเทศลักษณะเหมือนบ้านเรานะคะ เพราะฉะนั้นการเจริญเติบโตไปได้สวยงามมาก ไม่แนะนำให้ตากแดดจัดนะคะ ถ้าตากแดดจัดมีปัญหาคือขอบใบจะไหม้แล้วก็หงิกงอนะคะ ค่ะ ก็ อันนี้เปิดจำหน่ายแล้วนะคะต้นไซส์ขนาด พอดีเลยแข็งแรงด้วย จัดส่งได้ง่ายด้วยค่ะ ยางอินเดียนะคะ อันนี้ด่างโอ้สวยงามมาก จะบอกว่าใบสวยงามมากเพื่อนๆดูได้อ่ะดูติดๆเลยค่ะ ค่ะ สวยงามค่ะ ก้านจะเป็นสีเขียวนะคะ บางก้านก็จะเป็นสีน้ำตาลเป็นประมาณเนี้ย แล้วแต่ลักษณะของเขานะคะ ต้นที่เขาออกมา ค่ะ อันนี้คือยางดำอินเดียนะคะ ยางดำอินเดียก้านก็จะเป็นแบบนี้เลย สีนี้เลยค่ะ ค่ะ ลักษณะแบบนี้นะ วันนี้ก็คือถ้าใครสนใจในการขยายพันธุ์อินเดียก็ดูแบบนี้ได้ไม่ผิดหวัง ของเราไม่ได้แช่น้ำนะคะ บางท่านก็บอกว่าแช่น้ำได้แต่เราชอบดินค่ะ เพราะบ้านเราดินเยอะมั้ง เราชอบดิน เราว่าน้ำแบบ ไม่รู้ดิ เราว่าดินอ่ะมันมีแร่ธาตุสารอาหารเยอะไง แล้วการเจริญเติบโตก็ชัวร์ดีในความคิดเรานะ เราก็เลยชอบลักษณะปลูกแบบดินเนี่ยแล้วปักไว้ใบก็ไม่ได้เสียหายไม่ได้เหี่ยวแห้งเลยแต่กลับรากเต็มไปหมดเลยค่ะ ค่ะ อันนี้คือเราตอนกิ่งไว้นะคะ เพื่อนๆก็ใครขยายพันธุ์โดยวิธีนี้ก็ไม่ผิดหวังนะคะ ค่ะ ก็ถ้าใครสนใจอยากมีไว้จับจองเกี่ยวกับใบด่างก็แจ้งเข้ามานะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันในการทำคลิปต่อๆไป คือสายพันธุ์ต้นไม้ดอกไม้ ในบ้านอะเยอะมาก แต่ว่ารอบางช่วงรอเขาออกดอกแล้วค่อยให้ลูกค้าชมกันนะคะ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาได้ นี่ว่าต้นใหญ่บางทีเราไม่สามารถจัดส่งได้นะคะ ค่ะ ถ้าเป็นต้นไซส์เนี้ยจัดส่งได้ จะบอกว่าโตไวค่ะ ยางอินเดียไปใส่กระถางใหญ่ๆฟอร์มแป๊บเดียวเองค่ะ ยางอินเดียขออย่าตากแดด แล้วก็อย่ารดน้ำบ่อยนะคะ ประมาณสัก2 อาทิตย์แล้วค่อยให้น้ำก็ทีรดตรงรอบๆข้างนอกนะคะ น้ำมากก็ไม่ดี สังเกตยางอินเดียเวลาขาดน้ำหรือเวลามีปัญหากับดิน ใบที่เขาชูอยู่เนี่ยเขาจะตกลงนะคะ ให้เพื่อนๆไปสังเกตดูยางอินเดียว่าสภาพเป็นยังไง ถ้าตกแบบนี้ไม่ได้นะคะ ต้องรีบฟื้นฟูเขาเลย แต่ลักษณะคือความสมบูรณ์ก็คือใบเขาจะตั้งแบบนี้หมดนะ ค่ะ ลักษณะ การรอดของยางอินเดียใบจะตั้งแบบนี้นะคะ ถ้าใครงอตกอยู่ก็รีบแก้ไขนะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ใครสนใจก็ติดต่อกลับมานะคะ สวัสดีค่ะ